สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Binance Launchpool ตัวใหม่นะครับ Merit Circle ก็เปิดมาได้สัก ไม่นานหรอกวันนี้นี่แหละ Period ทั้งหมดฟาร์ม หกสิบ วันนะครับ ตอนนี้เหรียญก็มีเปิดขายแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัว เอ พี วาย เนี่ย ค่อนข้างที่จะถือว่าเยอะอยู่เมื่อเทียบกับทั้งหมดเนาะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เราก็ย้ายไปเรื่อยๆ สมมติว่าอันนี้ลดใช่ไหม อันนี้ลด อันนี้เหลือ สาม เราก็ย้ายไปพูที่มี เอ พี วาย สูงกว่า ทีนี้ อ่า เราจะเข้าไปดูที่ตัวเหรียญก่อนนะครับ เราสามารถศึกษาได้ที่ตรงนี้นะครับ มีเว็บไซต์ White Paper แล้วก็ Research Report นะครับ อันนี้น่าจะทุกคนน่าจะลองอ่านแล้วเนาะ Detail Rule ของ Binance นะ Binance Launchpool นะครับ เดี๋ยวเราจะอ่าน ตัว Introduce นะครับ เหรียญทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งพัน ล้านเหรียญ แล้วก็มาแจกที่ Launchpool เนี่ย นับเป็นว่านับเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทั้งหมดนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ Stake BNB แปด ล้านนะครับ ได้ แปด ล้าน เอ็ม ซี นะครับ Stake เอ็ม ซี ได้ สอง ล้าน Stake BUSD ได้ หนึ่ง ล้านนะครับ เอาง่ายคือถ้าเรา Stake BNB เนี่ย พูนี้จะเป็นพูที่แจก Reward เยอะที่สุดนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อเราเทียบกับ ตัว เอ พี วาย แล้ว ก็ยังก็ยังน้อย เอ้ย ก็ยังเยอะอยู่นะ ถ้าเป็นเหรียญเอาเหรียญ เอ็ม ซี มา stake เห็นไหมครับ เอ พี วาย ถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ทีนี้เหรียญเนี่ย ราคาตอนนี้อยู่ที่ ประมาณ สิบ เหรียญเนาะ เพิ่งเข้ามาได้เนี่ย วัน วันสองวัน เหรียญนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ว่าก็คิดว่ามันมันฟาร์มได้ไม่เยอะ เดี๋ยวรอให้ period ฟาร์มหมดแล้วก็อาจจะ เก็บไว้นิดหน่อยนะครับ อันนี้จะ period จะนานเป็นพิเศษนะครับ ก็คือ หกสิบ วันนะครับ นี่นะครับ หกสิบ วัน ทีนี้ ถ้า เอ พี วาย ลดแล้วก็ย้ายพูใช่ไหม แต่ถ้าสำหรับใครขี้เกียจย้ายก็มีวิธี ก็คือนี่เลยมาลง บี เอ็น บี Vault ก็จะเอา บี เอ็น บี ของเราเนี่ยไป stake ในทุก pool เลย แล้วเราก็จะได้ เอ พี วาย เฉลี่ยมานะครับ อันนี้ สองจุดสองสาม ไม่รู้ว่าทำไมเป็น สองจุดสองสาม นะ มันค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเวลาดูก็อันนี้ก็ถือว่าดี เพราะว่าเราไม่ต้องย้าย pool บ่อย แต่ว่าถ้าเรามีเวลาก็ผมคิดว่ามา stake แบบเป็น pool เดี่ยวอย่างเงี้ยจะดีกว่า เราก็จะได้เลือกตัวที่มี เอ พี วาย เยอะด้วยนะครับ ทีนี้เราเข้ามาดูเว็บไซต์นะครับ Merit Circle Merit Circle is Decentralized Autonomous Organization นะครับ Focus on developing the pay to earn economy นะครับ ก็เป็นองค์กรอิสระนะครับ เขาก็โฟกัสที่ pay to earn นะครับ ก็คือเกมนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูเกมที่เขาร่วมนะครับ ก็มี Axie นะครับ Star Atlas Illuvium Haslat ก็มีแต่เกมแบบเกมใหญ่ๆเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้เกมที่ที่มีให้เล่นก็มีแค่ Axie นะครับ เกมพวกนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเกมค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าต้องใช้เวลากว่าจะเสร็จนะครับ อ่าเขาก็มี Scholarship ใช่ไหม อืม อันนี้ทุกคนสามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่จะเทขายเหรียญก็ไม่เป็นไร ก็เทอย่างเดียวเลย ใครอยากเก็บก็เก็บไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ มาสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ